สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ พบกับอออั๋นอีกแล้วครับ วันนี้นะครับมีรายการเลสนะครับนี่ อยู่ด้านหน้าทุกท่านนะครับ จะเป็นเลสเงินนะครับเลสเงินนะฮะก็ไม่มีลงยาครับ ต้นตำรับเลสนะครับก็คือวัดตะโกครับหลวงพ่อรวยนะครับ ต้นตำรับเลสเมืองไทยนะครับนี่ วันนี้พิเศษครับวันนี้ นำเลสปีลึกๆนะครับ มาให้ทุกท่านได้นำไปครอบครองบูชากันนะครับอ่าดูครับปีลึกๆ อันนี้จะเป็นขนาดสองบาทนะครับสองบาทดูฮะดูฮะสองห้าสี่แปดอันนี้จะเป็นปีนะครับ นี่โอ้โหเดี๋ยวเรามาชมดีกว่า สายเลส ใครนะครับที่ชอบเลสก็ มาดูได้ครับวันนี้ครับ อันนี้พิเศษครับ สวยๆทั้งนั้นเลยครับ เลสปีลึกๆนะครับนี่ปีลึกๆโอ้โหอันนี้จะเป็นสี่บาทนะครับ นี่กรอบเงินก็มีครับอ่านี่กรอบเงินฝังพลอยนะครับ อ่าเรามาชมเส้นแรกกันเลยดีกว่านะครับ นี่โอ้โห ปีลึกๆสภาพแบบนี้ใช้ได้เลยครับนี่ เลสปีสี่แปดครับผมดูครับสี่แปดได้สภาพนี้ก็ผมว่าโอเคนะฮะสภาพสวยครับผม ไม่มีครับไม่มีป้ายแดงอยู่แล้วครับ เลสปีลึกเนี่ย อ่าเดี๋ยวมาส่องดีกว่านะครับเป็นยังไง เราก็ซีนไว้นะครับกันผิวนี่หูย ดูสภาพสี่แปดสวยมาก เนี่ย ดูครับ นี่โอ้โหนี่ครับ สวยมากนะครับ เลสปีสี่แปดอ่าเรามาดูด้านหลังด้านหลัง ด้านหลังเป็นไงดูครับพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด หลวงพ่อรวยปราสาทิโก นี่ ส่องดูส่องดู นี่ครับอือหือ สวยสวย สวยแล้วครับสี่แปดครับผม ต้นตำรับเลสเมืองไทยครับที่นี่ที่เดียวฮะที่นี่ที่เดียววัดตะโกครับหลวงพ่อรวย อ่าลองเทียบอันนี้จะเป็นขนาดสองบาทนะครับถ้าเป็นแขนผมก็ประมาณสี่บาทนะเนี่ย เนี่ยสวยสวย อ่าเรามาดูอีกเส้นนะครับอันนี้จะฝังพลอยดูครับ อันนี้ปีไหนเนี่ย อ่าเดี๋ยวดูด้านหน้าก่อนนะครับ นี่ กรอบเงินจะเป็นกรอบเงินแท้นะครับ ฝังพลอยนะฮะฝังพลอย นี่เลสเงินก็จะเป็นเลสเงินแท้ส่งน้ำปีสี่สามโอ้โห ปีนี้เป็นอะไรหกหก ยี่สิบกว่าปีเนี่ยสภาพแบบเนี้ยยี่สิบกว่าปี โอเคเลย โค้ดรวยนะครับอยู่ด้านหลัง ส่งน้ำครับผม สองห้าสี่สาม ของพ่อรวยภาษาติโกนะครับนี่ โอ้โหสี่สาม เนี่ยสภาพนี้ผมว่าโอเคเลยเนี่ย ดูดิ ยี่สิบสามปี ปีนี้ปีหกหกนะครับ โอ้โหสวยมากนี่ เลทสองบาท ครับสำหรับข้อมือผู้หญิงหรือผู้ชายนะฮะข้อมือผู้ชายเล็กๆก็ได้ครับ ปีสี่สามอันนี้สี่สามครับอันนี้อะไรนี่ปีไหนเนี่ย อ่ะดูด้านหน้าก่อน ด้านหน้าด้านหน้า กรอบเงินนะครับนี่ไอ้ที่ชอบแท้ทันปีลึกๆกรอบเงินกรอบเงินนะฮะกรอบเงินแท้สาย นี่ สมัยก่อนนะครับเลทนะครับเลทหลวงพ่อรวยดังมากๆครับผมดังกว่าเหรียญนะครับอ่าดังกว่าเหรียญ สมัยนั้นถ้าใครเข้าวัดตะโกก็ได้เลทติดไม้ติดมือมาด้วยนะครับเพราะว่าชื่อเสียงของเลทนั้นอยู่ที่วัดตะโก ใครๆก็อยากไปเช่านะครับอยู่ที่วัด เลทหมดครับผมสมัยนั้นเลทหมดที่วัดแล้วก็ส่วนเหรียญเหรียญก็จะค้างตู้วัดนะครับ แต่เลทหมดแน่นอน เสาห้าเสาห้านะครับ ปีห้าสาม รวยแปดเก้านะครับนี่ ดูดูอ่ะส่องดีๆก่อน นี่ครับผม รวยแปดเก้า สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสามนะครับมีนาห้าสามดู เสาห้า ดูด้านหน้าด้านหน้าลืมดูด้านหน้าดูเฉพาะ อ่าด้านหน้า นี่ปีห้าสามนะครับเนี่ย ในสภาพนี้หูดูหน้าท่านสิจมูก สวยนะครับ อ่านี่ ไก่คมชัดแบบเนี้ย สุดยอดเลยปีห้าสามก็สิบกว่าปีนะครับ เส้นนี้สิบกว่าปีได้สภาพนี้ก็โอ้โหสุดยอดแล้วครับนี่ เลทนะครับไม่เหมือนเหรียญนะครับถ้าเหรียญ กี่ปีก็สภาพยังดีถ้ามีการ เลี่ยมไว้นะครับ ส่วนเลทเลี่ยมเลี่ยมไม่ได้อยู่แล้วครับเลี่ยมก็จะเป็นเลี่ยมแบบ ไม่มีพวกพลาสติกครับ เหรียญก็จะมีพลาสติกกันไว้นะฮะ ก็สภาพก็จะสวยโอ้โหนี่ โอ้โหสวยมาก ดู เนี่ยดูหน้าตาของท่าน นี่ดอกไม้คมไก่คมคม ดูครับ นี่ นี่เลทปีไหนเนี่ย ดูก่อน ปีห้าสามอ่าห้าสามครับห้าสาม นี่โค้ดตรงนี้โค้ดนะนะครับ รุ่นรวยแปดเก้านะครับเสาห้ามีนา ปีห้าสาม นี่โค้ดไก่ครับโค้ดไก่ตรงนี้เลย สวยๆครับปีห้าสามสิบกว่าปีได้ขนาดนี้ก็โอเคครับผมเนี่ย เนี่ยโอ้โหสวยมาก เส้นนี้ไม่ได้เลี่ยมเงินไว้นะครับเป็นสภาพสวยเลยครับสวยเลยนี่ ดูดิสายตึงๆนะครับ นี่เป็นปีลึกๆครับปีลึกๆมีการใช้แน่นอนครับเพราะว่าสมัยนั้น ซื้อมาก็สวมใส่แขนเลยนะฮะ ไม่เหมือนเหรียญ เหรียญต้อง ไปรอเลี่ยมนะครับเลี่ยมแล้วก็ เก็บบางท่านก็ชอบเหรียญเก็บนะครับนี่ ดูดิโอ้ยสวยมากนี่สี่บาทนะเนี่ยพอดีกับข้อมือผมเลย ดูดิเลี่ยมเงินนะครับ ปีสี่เก้า สี่เก้าเกือบยี่สิบปีเรามาดูสภาพ นะครับเกือบยี่สิบปีจะเป็นยังไง ดูไก่ก่อนโอ้โหไก่สวยเลย เนี่ย ดูหน้าตาท่านนี่ ดูรัศมีโคมชัดเลย นะครับ อันนี้จะเป็นกรอบเงิน นี่ กรอบเงินดูสายสายตึงๆเลยเนี่ย นี่ปีสี่เก้า ด้านหลังด้านหลังโอ้ยด้านหลังสวยเลย ดูเรามาดู นี่ นี่โค้ดโค้ดรวยตรงนี้นะครับนี่วอตก นี่ครับสี่เก้าเห็นไหมฮะเล็กๆครับผม นี่สองห้าสี่เก้านะครับ เลทเงินแท้กรอบเงินแท้นะครับปีลึกๆนี่โอ้โหสวยจริงครับนี่ ดูดูข้อมือผมพอดีเลยเนี่ย สี่บาทเนี่ย ดูดิ สี่บาทพอดีเลยนะครับ ถ้าสองบาทก็จะเป็นข้อมือผู้หญิงนะครับหรือของผู้ชายก็ได้ที่เป็นข้อมือเล็กๆนะฮะ แบบไม่เลี่ยมก็มีครับไม่เลี่ยมเนี่ย โอ้สวยเลย ดูดิ รับประกันแท้นะครับแท้ทันแน่นอนครับผมเนี่ย โอ้โหสวยส่องแล้วไม่มีวันไม่มีวันเบื่อเลยส่องปีลึกๆเนี่ย ดูดิ เนี่ย ดูคมชัดมากนะครับ หน้าตาของท่าน นี่ สมัยนั้นครับเลทครับเลทนิยมดังมากๆครับใครที่อยากได้เลทนะครับก็ไปที่วัดตะโกครับของปีนั้นนะฮะก็จะได้เลทติดไม้ติดมือมานะครับท่านใดสนใจนะครับก็ add ไลน์ครับผมไลน์มีไลน์เบอร์โทรขึ้นไว้ให้นะครับแล้วก็มีเพจด้วยนะฮะ ท่านใดสนใจก็ inbox เข้ามาครับสำหรับวันนี้ครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตามสวัสดีครับ